วันนี้เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้านะครับ มาดูความเรียบร้อยโดยรอบก่อนครับ โอเค ทุกอย่างครบเรียบร้อยงานชิ้นประกอบโอเค มอเตอร์ทำงานได้สองระบบครับ ได้ทั้งไฟบ้านและแบตเตอรี่ ตัวไฟบ้านตัวนี้เสียบโดยตรงได้เลย ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่มีสายจัมแบตให้ครับ อันนี้สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ห้ามเสียบหรือคีบสลับสีเด็ดขาด เข้ามาขวามือสุด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ เป็นระบบไฟบ้าน ไฟแสดงสถานะสีแดง มาร์กกันกวนลอกที่เหมาะสม ใบพัดควรนิ่ง โอเค ตรงกลางคือปิดครับ ซ้ายมือสุด สิบสอง โวลต์คือระบบแบตเตอรี่ ตัวนี้ยางกันน้ำใส่เพิ่มให้ครับ การล้างทำความสะอาด ถอดปลั๊กตัวนี้ออกครับ ดึงมอเตอร์แยกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ห้ามล้าง ตัวนี้รับประกันให้หนึ่งปี มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊ส ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดสุด โอเค เห็นไหม โอเค มาความแรงไฟครับจะสีแดง ไฟต้องแรงครับ ไฟที่ได้ต้องเป็นสีนี้ สีฟ้าม่วงน้ำเงินเขียว โอเคครับ